วันนี้นะครับผมจะมาสอน step แรก คือ step การเบิ้ลที่ เด็กใหม่หลายคน ยังไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตากันก็คือว่า ยังทำไม่ค่อยเป็นกันประมาณนี้ จะเริ่มบอกเลยนะครับ ขั้นแรกเลยก็ คลิกขวาครับ เพราะเป็นธรรมดาแล้วเวลาจะยิงคลิกขวา พอคลิกซ้ายจะยิงเลยครับมันก็จะเป็นแบบช้าๆแบบนี้ แต่เรามาดูกันใหม่อีกทีครับ มาดูกันใหม่อีกทีนะครับก็ดูนะครับเวลายิง มันก็จะยิงไปเรื่อยๆแบบที่ผมทำตอนแรกนะครับ แต่ว่า อันนี้มันจะเร็วกว่าเดิมครับ ก็คือ ยิงแล้วก็กด C นั่งครับ ดูทีครับ ก็คือกดนั่งถ้ากดไม่ทันก็จะเป็นแบบที่ผมทำ แต่ถ้าใช้จังหวะจริงครับ มันจะเร็วกว่านี้ก็คือแบบว่า พอคุณเล็งปุ๊บ คุณเอาเป้าออก แล้วมันจะเป็นจังหวะที่คุณแบบยิงพอดีเลยครับดูครับ แต่คุณต้องกด C ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้เพิ่มการเร็วมันจะได้ไม่หยุดชะงัก แบบนี้ครับ ดูทีครับ กด C ด้วยครับจำไว้ ยิงปล่อยกด C ครับ เราจะไปกันอย่างช้าๆนะครับก็คือ เล็ง ยิงปล่อยกด C ครับ เล็งยิงปล่อยกด C ครับ แล้วถ้าเป็นเร็วๆเลยนะครับ ก็จะได้จังหวะนี้ แล้วก็ เบิ้ลอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องดักปิงเป็นครับดักปิงนี่ก็ไม่ใช่ได้ง่ายได้ยากอะไรมากครับก็ แค่คุณอะ ยิงแบบ นำหน้าเขาสัก 2-3 ก้าวเงี้ยครับแล้วแต่ปิงของคนนั้นนะครับ ก็ขอจบการสอนแค่นี้นะครับหวังว่าคงจะรู้เรื่องไม่ต้องมาถามอะไรมากมายอีกครับ ทีนี้ลองมายิงกับคนอื่นดู